หอการค้าไทยนะครับจัดอันดับธุรกิจในปี 66 นะครับธุรกิจทางด้านคริปโตอยู่ในฝั่งธุรกิจดาวร่วงนะฮะในฝั่งของยอดโอนบ้านนะครับในประเทศไทยตอนนี้นะทำจุดสูงสุดใหม่นะครับที่ 1 ล้านล้านบาทนะครับมีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เราไปดูนะครับ
XM เป็นโบรกเกอร์ชั้นนำของโลกนะครับ ซึ่งตอนนี้ XM มีโปรโมชั่นโบนัสเงินฝาก 100%หรือ 2 เท่าสูงสุด 500 เหรียญสำหรับลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าของ XM เริ่มวันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ดูรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นอยากขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้กำลังใจให้กับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเราและดูรายละเอียดความรู้กับเทคนิคทางด้านคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ล่างได้เลยครับ นอกจากนั้นนะครับเรามีกลุ่ม Line Open Chat นะครับแล้วก็ในฝั่งของ Discord นะครับที่เพื่อนสามารถเข้าพูดคุยและเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนะครับเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์กราฟทางด้านคริปโต และการวิเคราะห์ Master Trader ด้วยเพื่อนสนใจก็คลิกลิงก์จอยเพื่อพูดคุยกันได้เลยครับ และก่อนเริ่มที่ข่าวแรกนะครับผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมนะครับเช้านี้กับเพื่อนๆดูนิดนึงนะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยได้มีการอัดคลิปนะครับในการเปิด position ฝั่ง long ไปน่าจะลงวันนี้นะครับแต่ตอนนี้ position ได้มีการปิดไปละเพราะว่ามันถึงจุด TP นะครับที่ผมได้มีการตั้งไว้ไปแล้วนะครับในฝั่งทองคำเมื่อวานนะเดี๋ยวเพื่อนดูกันนะครับตอนช่วงประมาณ 11 โมงนะครับเดี๋ยวจะลงนะฮะคราวนี้ในฝั่งของดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ก็มีการปรับตัวขึ้นมานิดหน่อยนะครับเป็นแท่งเขียวเล็กๆนะครับซึ่งดูเหมือนจะยืนบนตัว trend line ตรงนี้ ที่มันยังไม่หลุดนะครับตรงนี้ ดูเหมือนจะยืนได้นะฮะในฝั่ง NASDAQ นะครับก็อาการไม่ค่อยดีนะครับลงไปจ่อ low นะครับในฝั่งทองคำเมื่อกี้อัปเดตไปละว่ายังเป็นลักษณะของ up trend อยู่แต่ตอนนี้ก็มีสัญญาณ divergence ให้เราเห็นนะครับผมก็เลยทำการ forecast ไว้นะถ้าเกิดสมมติมันขึ้นมาแถวประมาณ 1811 1815 18 118 อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้จะมีสัญญาณ divergence ให้เห็นแล้วก็เราก็จะปิด position ไปก่อนนะครับซึ่งก่อนอันนี้มันลงไป test แถว EMA 12 ด้านล่างมานะครับก็เลยทำการเปิด position ไปนะครับคราวนี้ในฝั่งของน้ำมันนะน้ำมันก็มีการ rebound กลับขึ้นมานะฮะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับก็ยังเป็นแท่งเล็กอยู่ยังไม่สามารถปรับตัว break high ก่อนหน้าขึ้นไปได้นะครับในฝั่ง BC นะครับน่าสนใจเลยเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยปรับตัวขึ้นมาเป็นแท่งเขียวใหญ่ๆให้เห็นเลยนะครับเมื่อวานเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการปรับตัวขึ้นมานะจาก bottom นะครับประมาณ เกือบ 5% ได้นะครับตอนนี้ก็เป็นแท่งเขียวเนาะถ้าเกิดเราดูจาก wave นะครับที่เราได้มีการวิเคราะห์ไป ในครั้งก่อนๆนะครับตอนนี้เรายังมองว่ากำลังปรับตัวลงเป็น curve 3อยู่ ซึ่ง curve 3ตรงนี้มันก็จะมี 1 2 3 4 5 นะครับผสมอยู่นะครับเป็น curve ย่อยนะ ตรงนี้น่าจะทำ curve 1ไปละกำลังย่อทำ curve 2อยู่ตรงนี้เป็น 2 เล็กๆนะ ซึ่งตรงนี้นะครับที่มันครบ 5 ไปอ่ะลองตีเพื่อนดูนะครับ 1 ตรงนี้นะ ย่อ 2 ขึ้นมานะครับทำ3ตรงนี้ถูกไหมย่อ 4 ตรงนี้นะครับ แล้วก็จบ 5 นะฮะอันนี้น่าจบ 5 ไปละ คราวนี้สิ่งที่มันกำลังจะเจอนะครับ ก็กำลังจะเจอในฝั่งของ การ corrective ใช่ไหม อาจจะ A แถวๆนี้แล้วมันอาจจะมีการย่อลงมา แล้วก็ขึ้น B ขึ้น C แถวนี้แถวประมาณ174นะฮะถ้าเกิดเราลองลากให้ดีๆนะก็อยู่แถวประมาณเนี้ยอาจจะมีการย่อลงมาอีกเฮือกหนึ่งนะครับ แล้วก็ขึ้นไป C แถวนี้ อัตราส่วนน่าจะสมส่วนประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรารอดูกันแล้วกัน เดี๋ยวคืนนี้จะมีการไลฟ์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์ลึกๆกันอีกทีหนึ่ง นะฮะโอเค คราวนี้มาดูกันในฝั่งของ ETH กันบ้างเนาะ ETH เนี่ยกราฟทรงคล้ายๆกันเลย คล้ายๆกับ BTC เลยนะครับ แล้วก็มีสามเหลี่ยมให้เราเห็นด้วย <laughs> วิ่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้ นะฮะซึ่งผมเนี่ยคาดการณ์นะว่าน่าจะมีการเบรกเกิดขึ้น ถ้าเบรกเนี่ยน่าจะเป็นการ confirm นะครับลง 3 เหมือนกับ BTC เลยถ้าเกิดเบรกแถวๆประมาณ 15,000 ลงมาเนี่ย ที่เป็นโซนสีขาวด้านล่างนะครับ 15,700 เนี่ยน่าจะมีการ confirm เป็น curve 3 ที่ชัดเจนมากขึ้นนะฮะโอเค ในฝั่งของ DXY เป็นไงบ้าง โดนถล่มนะโดนถล่มนะครับเมื่อวานถล่มต่อ อาจจะเป็นเพราะว่าค่าเงินนะครับค่าเงินเยนจากทางฝั่งญี่ปุ่นด้วยนะครับที่แข็งค่าขึ้นมาค่อนข้างรวดเร็วเลยนะครับทำให้ DXY เนี่ยอ่อนแรงลงนะครับก็เลย มีผลพวงนะ ส่งให้ดาวโจนส์นะครับบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะในฝั่งของ BTC นะครับในฝั่งทองคำเนี่ยบวกขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับโอเคเรามาดูกันในฝั่งข่าวแรกกันนิดนึงว่าวันนี้มีอะไรมาฝากเพื่อนๆกันบ้างนะครับอันแรกเลยนะครับที่เรารวบรวมมาให้เนาะก็คือตัวเลขการโอนบ้านนะครับทะลุ1ล้านล้านบาท นะครับซึ่งเขาบอกว่าสูงสุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับที่มีการเก็บสถิติมานะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าทางรัฐบาลเนี่ยมีเขาเรียกว่านโยบายนะครับที่อัดฉีดเนาะเกี่ยวกับเรื่องการซื้อบ้านเพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลดค่าธรรมเนียมในการโอนนะครับการจดจำนองที่เหลือเพียง 0.01% นะครับที่จะสิ้นสุดในช่วงสิ้นปีนี้เลยทำให้ประชาชนนะครับไปแห่กันซื้อบ้านกันเยอะเลยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับทางฝั่งหุ้นที่มีเขาเรียกว่าการทำธุรกิจทางด้านอสังหาริมทรัพย์อยู่นะครับน่าจะส่งผลได้ดีนะฮะคราวนี้มาดูกัน ในฝั่งหอการค้าบ้างเขามีการทำโพลนะครับเกี่ยวกับธุรกิจดาวรุ่งดาวร่วงในปี 66 นะก็เลยรวบรวมมาให้เพื่อนดูว่าจะมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็นำข้อมูลมาจากทางฝั่งของประชาชาตินะฮะอันแรกเลยก็จะมีธุรกิจกัญชาใบกระท่อมนะสายมูนะติดโพดาวรุ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ซึ่งในฝั่งของคริปโตนะครับนี่ ผม zoom in เข้าไปเพื่อนดูนะครับ อันนี้คือธุรกิจดาวเด่นนะ 10 อัน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจทางด้านการแพทย์ความงามนะครับอีคอมเมิร์ซนะฟินเทคนะฮะอินฟลูเอนเซอร์นะครับ แล้วก็ในฝั่งของธุรกิจ marketing นะครับ อันดับที่ 6 นะประกันภัยนะครับ การท่องเที่ยวนะที่เทรนด์การเที่ยวเนี่ยน่าจะเริ่มมาแล้วนะครับ แล้วก็ธุรกิจทางด้านโลจิสติกนะครับ อาหารเสริมนะครับ ธุรกิจทางด้านความเชื่อสายมูนะ ซึ่งธุรกิจดาวร่วงก็มีเหมือนกันเราดูกัน มีอะไรบ้าง นะธุรกิจฟอกย้อมอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน สื่อสิ่งพิมพ์นะครับ อันนี้อาจจะล้าหลังแล้วก็ตกเทรนไปแล้วเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับคนกลางนายหน้าอะไรเงี้ยนะครับ ขายหนังสือเพราะว่าหลายคนอาจจะมาใช้เกี่ยวกับทางด้านออนไลน์กันหมดละ ธุรกิจ ปั้นดินเผา อ๋อโอเคนะธุรกิจทางด้านการถ่ายภาพหัตถกรรม คริปโต <laughs> มีคริปโตด้วยนะ ซึ่งเขาไปทำโพลมาเนี่ยคริปโตอยู่มัน 16.9 นะครับ ก็แล้วก็ร้านโชห่วยด้วยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ในฝั่งคริปโตเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของตลาดที่มันซบเซาอยู่นะครับ เขาก็เลยเอาไปใส่โพลในฝั่งของดาวร่วงนะฮะ อันนี้ก็มา sharing กันนะครับ คราวนี้ เพิ่งจะมีเรื่องการทวิตนะสดๆร้อนๆเลยนะครับ ทางฝั่งของอีลอน มัสก์เนี่ยทวิตมาว่าเขาเนี่ยจะ resign ก็คือจะลาออกนะจาก CEO ละหลังจากที่ได้มีการทำโพลไปก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็คนเนี่ยโหวตให้อีลอน มัสก์ลาออกกันเกินครึ่งเลย 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเขาบอกว่าเขากำลังหาคนที่จะมาแทนตำแหน่งของเขาอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะลาออก ก็ถือว่าเขาก็ทำตามอุดมคตินะของTwitter นะครับที่เขากำลังทำว่าเฮ้ยอยากจะให้ประชาชนหรือว่าคนที่ใช้งานเนี่ยมี สิทธิ์ในการออกสิทธิ์ออกเสียงมากที่สุดนะครับ อันนี้ก็เหมือนฆ่าตัวเองเลยนะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับ คราวนี้ในฝั่ง Apple นะครับกำลัง มีการย้ายฐานการผลิตนะครับไปที่ในฝั่งเวียดนามปีหน้านะกลางปีหน้า นะฮะอันนี้ก็เป็นข่าวที่มาอัปเดตกันนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากๆ แล้วจะทำให้ธุรกิจหรือว่าเศรษฐกิจในฝั่งเวียดนามเนี่ยบูมขึ้นมานะส่วนตัวผมนะเพราะว่าบริษัทใหญ่ๆนะครับก็ได้มีการย้ายฐานการผลิตไปเวียดนามกันเยอะเลย นะครับ ถัดมานะฮะในฝั่งของ Walt Disney นะตัว หุ้นเนี่ย drop ลงมาเยอะเลยนะครับ เมื่อวันก่อนเนี่ยประมาณ 5-6% นะครับ หลังจากที่ การคาดการณ์เนาะยอดคนดูหรือว่ายอด income นะครับจากอวตาร2นะมันจะดี แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่เป็นไปตามคาดนะครับ เลยทำให้ตัว Walt Disney เนี่ยตัวหุ้นเนี่ย drop ลงมา ซึ่ง ถ้าเกิดดูจากปีก่อนหน้านะครับ drop ลงมาเกือบ 40% ละ แล้วก็คิดว่าในฝั่งอวตารเนี่ยน่าจะมาช่วยกู้ตัวบริษัทเนี่ยให้มันดีดกลับขึ้นมาได้เนาะแต่ยอดก็ออกมาไม่ค่อยดีนะครับทำให้ตัวราคาหุ้นมัน drop ลงไปอีกนะครับ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Grayscale นิดนึงนะครับ มีข่าวนะจากทางฝั่งของสยามบล็อกเชนนะว่าอาจจะมีการเทขาย Bitcoin มูลค่า 3.7 แสนล้านบาทเลย ถ้าหากแผนการเสนอเปิดตัว ETF เนี่ยมันล้มเหลวนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนสนใจนะเมื่อวันก่อนนะครับ เพราะว่า ทางฝั่ง Grayscale เนี่ยก็มีการถือ Bitcoin อยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ตัว เขาเรียกว่า การเสนอเปิดตัว ETF เนี่ยถ้าเกิดมันล้มเหลวเนี่ยแสดงว่า feedback ไม่ค่อยดี ดังนั้นเนี่ยการ reserve ในฝั่ง Bitcoin ของเขาเนี่ยอาจจะต้องมีการทยอยพร่องของออกมาด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เพราะว่า ผู้คนหรือนักลงทุนเนี่ยอาจจะหมดความเชื่อมั่นเนาะในฝั่งของ FTX ที่มันเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราลองดูในฝั่งของ price ราคาเนี่ยหรือว่าตัว wave เนี่ยมันดูเหมือนจะลงไปใกล้จุดที่มันเป็น bottom แหละนะอันนี้มุมมองผมเองนะก็เดี๋ยว wait and see รออยู่รอสัญญาณ confirm อยู่นะครับคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของ Cointelegraph นิดนึงว่าเขามีพูดถึงในฝั่ง Bitcoin กันนะครับหลังจากที่มันมีการดีดปรับตัวขึ้นมาเนาะเพราะว่าในฝั่งของตัวเงินเยนเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาเลยนะครับก็เลยทำให้ ทางฝั่ง BTC ในภาพ 1 ชั่วโมงในภาพ 4 ชั่วโมงนะครับดีดกลับขึ้นมาหมดเลยนะครับอ่ะอันนี้จะมีเรื่องกราฟในฝั่งของเงินเยนด้วยนะครับที่เป็นบอล10 ปีเนี่ยดีดขึ้นมาเลยนะฮะก็หลังจากที่รัฐบาลเขามีการออกนโยบายเนาะในการปรับขึ้นดอกต่างๆ แล้วก็ปรับตัวอัตราดอกเบี้ยนะครับของตัวพันธบัตรด้วยนะฮะอันนี้ ทางฝั่งของ DXY ก็ที่เมื่อกี้ผมอัปเดตไปว่าดิ่งเป็นแท่งแดงต่อลงไปเลยนะครับถ้าเกิดใครที่มีการถือดอลลาร์อยู่เนี่ยถ้ามันหลุดแนวรับแถวโซนนี้นะ แถวโซน103เนี่ย101อะไรเนี่ยก็น่าจะมีการปรับตัวลงไปต่อได้นะครับเราอาจจะเห็นด้านล่างได้เลยนะฮะก็เดี๋ยว รอดูกันแล้วกันมอนิเตอร์แล้วกันทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะขึ้นกับในฝั่งของตลาดดาวโจนส์ด้วยนะครับว่าตอบโจทย์ยังไง ถ้าเกิดตอบตัวเลขคืนนี้ออกมานะดาวโจนส์มีการวูบลงไป อาจจะทำให้ DXY เนี่ยดีดกลับขึ้นมาบวกก็ได้นะครับก็เดี๋ยวเรารอดูกัน วันนี้ก็มาอัปเดตเนาะในฝั่งของข่าวนะครับในฝั่งเทคนิคไว้กับเพื่อนๆหวังจะเป็นประโยชน์กันครับ และสรุปข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวในฝั่งของยอดการโอนบ้านนะครับที่พุ่งทำจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์นะครับ1ล้านล้านบาทนะฮะก็มีคนเข้าไปซื้อบ้านกันเยอะเลยก่อนจะสิ้นปีนะครับในฝั่งของการจัดอันดับธุรกิจของหอการค้านะครับในปี 66 นะทั้งดาวรุ่งดาวร่วงนะฮะในฝั่งคริปโตเนี่ยอยู่ในฝั่งดาวร่วงนะครับถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีและก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ